ปัญหาอาการปวดหลังนะครับ เกิดจากการนั่งทำงานหลายๆชั่วโมงนะครับ หรือเรายืนหลายๆชั่วโมงนะครับ หรือเรายกของท่าเดียวนานๆนะครับผม จะทำให้เกิดอาการปวดหลังได้นะครับ สาเหตุนะครับ เกิดจากการที่เรายืนนานๆหรือเดินนานๆนะครับ ทำให้กล้ามเนื้อหลังนะครับ เกิดการอักเสบขึ้น เมื่อเกิดการอักเสบแล้วนะครับ จะทำให้เลือดเรานะครับ ไหลเวียนไม่ดี เมื่อเลือดไหลเวียนไม่ดีนะครับ จะทำให้เรานะครับ เกิดอาการปวดหลังขึ้นมาได้นะครับผม วิธีแก้นะครับ เราจะทายาหม่องนะครับ บริเวณด้านหลังนะครับ ตรงสองแนวด้านหลังนะครับผม พอทายาหม่องเสร็จแล้วนะครับ เราจะนวดนะครับ สองเส้นแนวนะครับ เรานวดมันจะมีอยู่สี่จุดนะครับ เรานวดจุดละประมาณสิบนาทีนะครับผม ที่ผมทำแดงๆไว้นะครับ เน้นเรานวดเบาๆนะครับ นวดไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับ จุดละสิบนาทีนะครับ นวดให้ครบสองข้าง แล้วเลือดจะไหลเวียนดีนะครับ เมื่อเลือดเกิดอาการไหลเวียนดีนะครับ ก็จะทำให้เราหายปวดหลังนะครับผม ทำแบบนี้ไปประมาณสามวันนะครับ สามวันอาการปวดหลังก็จะดีขึ้นนะครับ ทุเลาขึ้นนะครับผม คลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ